ณนะ ที่อ้ายบ่รังเกียจกัน บ่คิดบ่ฝัน ว่าสิมีมื้อนี้ แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง บ่เคยพ้อฮักที่ดี แต่มีอ้ายนี้ ฮักมันปั้นแต่ง
หนึ่งผลงานเพลงใหม่นะครับของหัวหน้าผู้นำทีมงานคุณแพรวพราวแสงทองแต่งจากใจ แต่งเพื่อมอบให้กับคุณนิลุยพร้อมกับคุณต๊อบน้อยในค่ำคืนนี้นะครับ
เพลงนี้เป็นน้องตุ้งหนิงแล้วก็คุณโต้เป็นผู้ประพันธ์นะคะ
จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ มื้อบ่มีเฮาสู้นำกัน คำเว้าที่เคยวาดฝัน อ้ายนั้นก็ทำเป็นจริง
หมู่เอ้ยหมู่ดีใจนำหลาย บาดสุดท้ายก็ฮอดฝั่งฝัน ที่มึงสองคนสู่มานำกัน เป็น มื้อนี้
มันดับ พี่ดาวทำไมดับอ่ะ ดีไปค่ะ เพลงจบแค่นี้ติค่ะ มันยังเหลืออีกนะคะ
ไม่จบแค่นี้
ยังเหลืออีกนะคะ ใครคุมใครคุมเพลง
ข้างหลังพี่สันค่ะ
เริ่มใหม่เลยไหม
ฝัน มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆที่เคียงข้างกันบ่เคยหวั่นบ่เคยอย่างนี้ กูมายินดี นำมึงเด้อ เสียว ดีใจนำเด้อที่มึงได้แต่งงานกัน เคยคิดเคยฝัน ว่าสิมีมื้อนี้ มึงแค่กระเทยคนหนึ่ง บ่เคยพ้อฮักที่ดี แต่มีตรงนี้ ดีใจนำเด้อที่มึงได้แต่งงา มกัน เคยคิดเคยฝัน
ไมกี้ พาน้ำขึ้นไปข้างบนไปลูก
ว่าสิมีมือนี้ มึงแค่กระเทยคนหนึ่ง บ่เคยพอหาที่ดี แต่มีตำนี้ ฮักมันปั้นแต่ง มึงแค่กระเทยคนหนึ่ง บ่เคยพอฮักที่ดี แต่มีต้องมี ฮักมันปั้นแต่ง ดีใจนะมึงเด้อ กูเคยบอกตลอดว่า มึงแค่กระเทยคนหนึ่ง แต่มึงโชคดีที่มึง พอผู้ชายคนนี้ที่จริงใจกับมึงมาตลอด แต่ก่อนเคยอิจฉาหมู่ว่า ฉันเป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ว่าฉันก็บ่เคย พอผู้ชายที่ดีแล้วก็จริงใจแบบนี้นะคะ แต่ก็แต่ก็มื้อนี้ก็ มีพ่อบิ๊กแล้ว แล้วก็วันนี้ ก็ดีใจนะหมู่ที่หมู่ประสบความสำเร็จในความฮักแล้วก็ ทั้งครอบครัว ฮักกันหลายๆเด้อ มีหยังกะอภัยให้กันกูฮักสู้เด้อ ดีใจค่ะมื้อนี้กะแพรวก็ขออวยพรให้ เพื่อนสาวนิลุยนะคะให้มีความสุข ที่สำคัญให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเพราะว่า สิ่งที่ห่วงหมู่ที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องสุขภาพ เรื่องของสุขภาพและก็เรื่องของการทำงานคือนางจะเป็นคนที่ ทุ่มเทกับงานและก็ คือเป็นคนที่บ่อยู่ซื่อๆเป็นคนที่ขยันนะคะขยันแล้วก็ขนาดว่าร่างกายตัวเองไม่เต็มร้อยแต่ก็ช่วยเหลืองานเพื่อนคนนี้ตลอดนะคะ บ่เคยแบบว่า บ่เคยเกียงและก็ ตั้งแต่ตอนที่นางยัง ยังขาดีและก็ขาบ่ดีนางก็เฮ็ดงานเหมือนเดิมคือเก่าไม่เคยขาดตกบกพร่องบ่เคยคิดว่า กู พิการหรือว่าขาลอยนางไม่เคยคิดว่านาง ร่างกายนางไม่เต็มร้อยแต่นางเฮ็ดทุกอย่างคือเก่าเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน นะคะ วันนี้ก็อยากขอบคุณหมู่ทั้งสองคือกันที่ดูแลแพ้วมาตลอดแล้วก็อยู่เคียงข้างกันตลอดมานะคะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองเลยค่ะ ต้นน้อยวันนี้มีอะไรจะ <laughs> มียังจะให้เมียมือนี่
ก็เพิ่นอยากได้เนาะ เพิ่นอยากได้ แหวนเพชรนะครับเพิ่นอยากได้ครับ
แหวนเพชรค่ะ เสียงปรบมือค่ะ รวมมือกับข่อยนี่ล่ะเออรวมมือกับเมเซียว ข่อยว่าต้อมอียุยมันอยากได้แหวนวงนี้ได้งามงามว่าสั่น เออแพงบอว่าสั่นเออบ่แพงบ่ได้ดอกจะซื้อได้อยู่เออก็เลยส่งให้เบิ่งแล้วก็ส่งไลน์ส่งร้านแล้วก็สั่งสั่งทาง อ่าสั่งกันทางออนไลน์แล้วก็เฮาแอบไปเอาอยู่ที่ พยาบาลฟินแลนด์ไปเอาให้อยู่ที่เซ็นทรัล ขอนแก่นนะคะ สวมสิคะสิพอดีบ่ล่ะ อ่ะสวมเลยค่ะ สวยมากนะคะเป็นแหวนเพชรที่สวยมาก อย่าสั่นที่ละเจ้าสาวอย่าสั่น พอดีบอ เสียงปรบมือค่ะ พอดีเลย นั่น สะอ่อนเนาะเอาให้เบาอีหยัง จักหน่อยเกี่ยวกับแหวนวงนี้ กับความรู้สึกที่เป็นอย่างคืออยากมอบให้ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีกำลังที่จะแบบ ซื้ออะไรแบบมากมายให้เมียขนาดนั้นแต่ก็พยายาม ที่จะเก็บเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะ
ครับก่อนอื่น จะ เอาเนาะความในใจนะครับก็คือเพิ่นอยากได้นะครับเพิ่นอยากได้นะครับเพิ่นอยากได้ก็เลยก็บ่มี เงินปานใดนะครับก็เงินค่าตัวของผมเองขับรถจากวัดแพ้ว นำนะครับ เพิ่นอยากได้แหวนเพชรซื้อให้ข่อยแหน่เพิ่นว่านะครับก็เลยเก็บหอมรอมริบ แต่หน่อยนะครับ ก็เกือบแสนนะครับวงนี้นะครับ เพิ่นอยากได้ก็เลยซื้อให้ ไปหักเจ้าเด้อครับ
โอ้โหเสียงปรบมือดังๆด้วยครับท่านผู้มีเกียรติโอ้โหนี่ต้องบอกว่าความรักบนเวทีแห่งนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติก็เราทุกท่านครับนี่คือเป็นการเซอร์ไพรส์บนเวทีแห่งนี้โอ้โห มีของขวัญในวันแต่งงานด้วยนะครับจากบอสบิ๊กท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้ของเซอร์ไพรส์คู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตเลยบอสบิ๊กและบอสแพรวนะครับให้เกียรติในการมอบที่ถือว่าเป็นของขวัญในพิธีมงคลสมรสเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ เอาละครับทองคำแท่งหนึ่งบาทนะครับมอบที่เพื่อถือว่าเป็นของขวัญในพิธีมงคลสมรสต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านอีกเช่นเคยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งท่านผู้มีเกียรติครับบนเวทีแห่งนี้กราบขอบพระคุณคุณแพรวพราวแสงทองพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับขอบพระคุณครับบนเวทีต้องบอกว่านอกเหนือจากความอบ